ประมาณ 3 วันที่ผ่านมา ผมได้รับหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมีคุณค่ามาก เพราะเป็นหนังสือที่ได้รวบรวมตำรับยาของไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมตำรับยาไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนผสม และได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาแผนไทยของชาติ หนังสือเล่มนี้ชื่อตำรับยาแผนไทยของชาติที่เข้าตัวยากัญชา อยู่ในชุดตำราภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยฉบับอนุรักษ์ อันนี้ต้องชมฮะจัดทำโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขพิมพ์มาแค่650 เล่ม คนที่มีน้ำใจเอามาให้ผมคือนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์หมอยิ้มรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยให้ช่วยประชาสัมพันธ์ตำรับยาไทยที่ทรงคุณค่านี้หมอยิ้มนี่จบคณะแพทยศาสตร์จุฬาเป็นลูกศิษย์ของพี่ชายผมอยู่ทางแพทย์ทางเลือกมา10 ปีหมอยิ้มเชื่อมต่อเครือข่ายจนถึงขั้นลงทุ่มเทศึกษาความรู้จากครูการแพทย์แผนไทยหลายคนเข้าใจปรัชญาของการแพทย์แผนไทยแต่ก็ถูกต่อต้านจากแพทย์แผนปัจจุบันมากเช่นกันน่าเสียดายมากนะครับคนที่เป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนโบราณแผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อตั้งมาล้วนแล้วแต่ใช้ตำแหน่งนี้เป็นทางผ่านของคนอยากจะขึ้นเป็นอธิบดีคนที่เป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยทั้งหมดที่ผ่านมาไม่เคยมีความรู้ในการแพทย์แผนไทยเลยกว่าจะเรียนรู้เริ่มเข้าใจได้เป็นปีพอเริ่มจะเข้าใจก็ย้ายตำแหน่งอยู่ที่อื่นก็เลยไม่สามารถเกิดความต่อเนื่องในการพัฒนากรมการแพทย์แผนไทยผมเห็นว่าแลกเปลี่ยนความคิดกับหมอยิ้มเห็นตรงกันว่าตำรับยาไทยในตำรายาไทยนั้นเป็นรูปแบบการวิจัยอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้ชีวิตมนุษย์เป็นเดิมพันท่านผู้ชมครับตำรับยาหนึ่งตำรับถ้าจะขึ้นบัญชีตำรับยาหลวงการขึ้นบัญชีไม่ใช่ขึ้นง่ายๆท่านผู้ชมสมมติว่าตำรับยานี่แหละนะตำรับนี้ละของอาจารย์ปานเทพยาลม300จำพวกมาจากไหนมาจากขรัวฉิมหลวงพ่อฉิมหมอเทวดาหมอเทวดานี่ใครตั้งรัชกาลที่5ตั้งให้และความที่รัชกาลที่5ท่านเชื่อมากในเรื่องนี้เพราะว่าฝีมือของหมอเทวดาหลวงพ่อฉิมนั้นเก่งมากก็เลยบรรจุยาลมอันนี้เข้าไปในตำราหลวงซึ่งจะเป็นกรณีพิเศษเพราะส่วนใหญ่แล้วตำรับยาที่บรรจุตำราหลวงนั้นเขาจะเช็คที่มาที่ไปนะผู้ชมคุณได้ตำรับยานี้มาไงพ่อให้มาพ่อรักษามาเอ้าแล้วพ่อได้จากปู่ปู่ได้จากไหนจากทวดทวดได้มาจากไหนจากทวดของทวดเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้น100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าเขามีงานวิจัยไหมมีสิเขาใช้ชีวิตคนไงเล่าในการรักษาจนได้ผลเพราะฉะนั้นแล้วตำรับยาแผนไทยเนี่ยมันจะด้อยไปกว่าไอ้ตำรับยาฝรั่งเนี่ยได้ยังไงทำไมฝรั่งมันต้องใช้เวลาวิจัยนานเพราะบริษัทยาฝรั่งมันรวยมากมันก็บล็อกไม่ให้คนเข้ามาต้องใช้เงินในงานวิจัยแต่ว่าตำรับยาหลวงซึ่งใช้มากับบรรพบุรุษเรามาตั้งนานแล้วเป็นร้อยปีเป็นหลายรุ่นกี่รุ่นแล้วบางที10 รุ่น10 รุ่นนี่เขารักษาคนไปกี่คนรุ่นหนึ่งรักษาคนประมาณสัก100 คน200 คน10 รุ่นก็ 2,000 คนนั่นคืองานวิจัย 2,000 คนโดยใช้ชีวิตมนุษย์เป็นหลักการเข้าใจหรือยังครับหมอแพทย์แผนปัจจุบันที่อ้างว่ามีงานวิจัยหรือเปล่าตำรับยานี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขอนุมัติใช้ได้แค่ 10% ของตำรับยาแผนไทยมี16ตำรับที่มีกัญชาเข้ามาใช้ด้วยเป็นยาในโบราณที่ใช้กัญชาผสมหนังสือเล่มนี้เราห้ามใช้ในเด็กต่ำกว่าอายุ 20 ปีกัญชาแต่หนังสือเล่มนี้ตำรับยากัญชาในเด็กเล็กมีนะครับท่านผู้ชมยาแพทย์แผนไทยแล้วใช้กัญชามีถึง2ตำรับแพทย์แผนปัจจุบันบอกว่ากัญชาทำให้เกิดโรคจิตใช่ไหมคุณหมอเฉลิมชัยใช่ป่ะแต่หนังสือเล่มนี้กลับระบุว่ามีตำรับยาแก้โรคจิตด้วยคนที่ลงนามในหนังสือเล่มนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคำนำคือใครคือจิตแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อดีตอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยซึ่งเพิ่งจะด้อยค่าเรื่องกัญชาคนตัวเองเป็นคนที่เขียนคำนำสนับสนุนอันนี้แต่ตัวเองเสือกมาด้อยค่ากัญชาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเอาคุณหมอยิ้มดำเนินการให้ประชาชนหมอแพทย์แผนไทยได้ดาวน์โหลดฟรีแล้วตั้งแต่เช้าวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 เดี๋ยวผมจะเอาแปะการดาวน์โหลดลงไว้ที่หน้าเพจคุยทุกเรื่องสนธิถ้าผู้ชมอยากจะรู้เข้ามาแล้วดาวน์โหลดไปอ่านได้ฟรีเลย